คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel คลิปนี้แอดก็มีแนวทางเลขเด็ดงวด 1 มีนาคม 2564 มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจาก 5 สำนักดังครับวันนี้ให้ 5 สำนักเลยนะครับจากหลวงตาจันทร์แอดมหาหิงจากสำนักหวยรัฐบาลเพชรบุรณ์สำนัก @สายฟ้าและก็สำนักให้ด้วยใจครับเรามาดูครับท่านผู้ชมครับสำนักแรกกันเลยนะครับให้บนล่างมาเลยนะครับใบแรกครับก็เป็นสำนักหวยรัฐบาลเพชรบุรณ์นะครับข้อมูลบนตรงๆ10 หน่วยเลยครับให้มาทั้งหมดทั้งมวล25 ชุดได้แก่ 21 22 23 26 31 32 33 36 41 42 43 48 51 52 53 58 61 62 63 68 71 72 78 93 98ครับทั้งหมดทั้งมวล25 ชุดนะครับบนตรงๆครับเราไปดูข้อมูลล่างกันครับจากสำนักหวยรัฐบาลเพชรบุรณ์ครับมากันแล้วครับร่างตรงๆ 1/3/64 ทั้งหมดทั้งมวล26 ชุดนะครับได้แก่ 14 21 23 24 25 26 28 29 53 58 64 71 73 74 75 76 78 79 83 84 85 88 89 93 94 98ครับแคปหน้าจอไว้เลยครับท่านผู้ชมครับขอบคุณข้อมูลจากหวยรัฐบาลเพชรบุรณ์นะครับขอบคุณครับเรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักแอดมหาหิงครับผลงาน โดดเด่นเลยทีเดียวครับมากันแล้วครับผลงานซ้ายมือนะครับเลขชุด93ก็เข้าแบบกลับที่เลขท้าย2ตัวที่39ชุด30ก็เข้าไปที่ท้าย2ตัวรางวัลที่1แบบโต๊ดนะครับเรามาดูขวามือกรอบสี่เหลี่ยมแดงๆนะครับ1 มีนาคม 2564 10 ล่างนะครับก็ให้เลข9เลข0เลข1มาหน่วยล่างก็ให้เลข6กับเลข3มานะครับ2ตัวล่างตรงๆให้มาทั้งหมดทั้งมวล6ชุดได้แก่03 06 13 16 93 96ครับแอดมหาหิงเซียนหวยขั้นเทพขอบคุณมากๆครับแอดมหาหิงครับเราไปดูสำนักต่อมาครับสำนักดังเลยทีเดียวครับมากันแล้วครับสำนัก @สายฟ้าครับ ด้านซ้ายมือก็เป็นเลขวิ่งบนล่างนะครับให้บนวิ่ง5โดดๆเด่นๆล่างวิ่ง7โดดๆเด่นๆครับโชคดีและขวามือนะครับก็เป็นข้อมูลบน3ตัวและล่าง2ตัวครับข้อมูลบน925 450 345ข้อมูลล่าง67 87 97 17ครับขอบคุณ @สายฟ้าครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นสำนักให้ด้วยใจครับซ้ายมือของท่านผู้ชมครับผลงานที่ผ่านมาครับ30ก็เข้าแบบกลับนะครับที่ท้าย2ตัวรางวัลที่1ครับขวามือของท่านผู้ชมนะครับให้เลขชุด2ตัวมาทั้งหมดทั้งมวล6ชุดนะครับได้แก่02 04 12 14 06 16ครับเลขจับเลขวิ่งให้เลข7เลข8เลข9บนล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลให้ด้วยใจครับและสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมครับก็เป็นสำนักหลวงตาจันทร์ เหนือใต้2ชุดนะครับให้เลขวิ่ง9มาโดดๆเด่นๆบนล่างกันได้เลยนะครับชุด2ตัว95 96บนล่างกันเลยครับกับหน้ากับหลังยิ่งดีครับให้มาแค่2ชุดเท่านั้นนะครับขอบคุณข้อมูลจากหลวงตาจันทร์ครับแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่1มีนาคม2564ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ